สวัสดีครับที่นี่ RDD รถดีเด็ดซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองนะครับผมขุนแผนเบอร์โทร 0834402297 ลูกค้าสามารถแอดไลน์ผมเพิ่มเติมได้จากเบอร์โทรนี้ RDD รถดีเด็ดเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทในเครืออาคเนย์แคปิตอลวันนี้นะครับผมพามาดูรถครอบครัวอีกหนึ่งคันเป็นตัว Mazda CX-5 นั่นเองนะ ในส่วนของ Mazda CX-5 คันนี้นะครับเป็นโฉมรุ่นปี 2021 นะครับจดปี 2022 นะครับก็น่าจะเป็นรถช่วงคาบเกี่ยวนะครับเป็นช่วงปลายปีแบบนี้นี่เองนะครับคันนี้ได้เป็นรถครอบครัว 4 ประตูนะครับซึ่ง ในส่วนของประตูท้ายเนี่ยครับเขาก็สามารถที่จะเป็นเขาเรียกว่าไงนะเป็น ประตูแบบเปิดไฟฟ้านะครับไม่ว่าจะเปิดจากรีโมทนะครับในส่วนของรีโมทเนี่ยครับมีมาให้ 2 ชุดนะครับก็เราสามารถเปิดจาก ตรงนี้ก็ได้นะครับหรือเราจะเปิดจากตรงท้ายประตูก็ได้นะครับในส่วนของด้านท้ายเวลาในการเปิดนะครับก็กดตรงนี้ก็ได้นะผมลองเปิดให้ดูนะครับก็จะเป็นแบบไฟฟ้านะครับให้มาเป็นแบบไฟฟ้าและไหนๆก็เปิดแล้วเดี๋ยวพาดูด้านท้ายเลยแล้วกันในส่วนของด้านท้ายนะครับเขาก็จะมีม่านแบบนี้นะสามารถที่จะ ยื่นออกมาปรับขนาดได้นะครับซึ่งตอนนี้ก็ขออนุญาตเก็บเอาไว้ก่อนนะในส่วนของด้านท้ายด้านล่างเนี่ยก็จะมีเป็นยางอะไหล่มา1ชุดนะครับแล้วก็คู่มือไม่ใช่คู่มือเครื่องมือนะครับในการเปลี่ยนยางนะครับตรงนี้ยังมีมาให้ถือว่าค่อนข้างโอเคนะแล้วก็ในส่วนของปรับตำแหน่งเนี่ยครับสามารถปรับเบาะได้นะครับพับพิงเบาะแล้วก็ตัวนี้สามารถถอดออกได้นะเปิดได้หมดเลยนะครับก็ถือว่า ออปชั่นดีมากๆระดับหนึ่งสำหรับรถครอบครัวนะเม็ดอาร์คด้านหลังนะครับก็ ตำหนิเดิมโรงงานนะมีมาปกตินะครับรถไม่เฉี่ยวไม่ชนประตูท้ายไม่มีปัญหามานะครับระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะในส่วนของการปิดเราก็ปิดจากตรงนี้ก็ได้นะครับ นะคันนี้นะครับ CX-5 เป็นปี 21 นะครับเป็นปี 21 จดทะเบียนปี 2022 นั่นเองนะครับรถหมดสัญญาของอาคเนย์ส่งกลับคืนมานะครับเพิ่มเติมยางได้ เป็นยาง Continental นะครับเป็น ยางแบรนด์ที่ ยุโรปเลยทีเดียวเพราะว่าก็จะเป็นคล้ายๆกับ Pirelli Continental อย่างนี้นะครับซึ่ง ยางถือว่าโอเคนะยางเป็นปี 2021 คันนี้เลขไมล์ 20,000 กว่ากิโลด้วยใครหารถใหญ่ๆนะใช้งานในครอบครัวถือว่าโอเคนะไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ LED แบบนี้นะครับกระจังหน้าไตรหน้าเนี่ยค่อนข้างสวยเลยนะครับคู่หน้าไม่ใช่ไตรสิ <laughs> นั่นมัน BMW นะในส่วนของกระจังหน้านะครับดีไซน์ กว้างใหญ่เลยนะครับสวยเลยนะครับเดี๋ยวพาไปดูภายในกันว่าเลขไมล์ของเขาคันนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ในส่วนของการเปิดประตูเปิดเข้ามาเนี่ยผมขออนุญาตพาดูจากด้านนอกก่อนละกันเบาะนะครับได้เป็นแบบเบาะปรับไฟฟ้าแล้วนะครับเบาะหนังนะถือว่าโอเคนะครับแผงประตูนะครับก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างสวยนะวัสดุเขาค่อนข้างพรีเมียมนะครับถือว่าค่อนข้างพรีเมียมเลยนะครับสวยเลยทีเดียวภายในนะครับเขาได้เป็นแบบพวงมาลัยแบบ multifunction นั่นเองนะครับโทรออกรับสายนะถือว่า สวยนะครับภายในสวยเลยทีเดียวแล้วก็ในส่วนของคอนโซลควบคุมตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่า เกียร์ออโต้นะแล้วก็ปุ่มปรับเมนูต่างๆนะครับอยู่ฝั่งนี้ด้านข้างนี้ก็ทำออกมาได้ดีนะครับอ่ะ push start อยู่ตรงนี้นะผมขออนุญาตสตาร์ทรถก่อนละกัน นะครับโอเคสตาร์ทแล้วคันนี้นะครับเลขไมล์ที่บอกไว้ 25,975 กิโลเมตรนะครับเห็นไหมเอ่ยที่นิ้วชี้ไว้ 25,975 กิโลเมตรนะครับ ภายในนะครับคอนโซลตรงเขาเรียกว่าอะไรนะแผงควบคุมตรงนี้ถือว่าสวยนะครับแล้วก็จอตรงนี้นะครับให้มาถือว่าโอเคในส่วนของเวลาเราถอยหลังนะครับเขาก็จะมีกล้องนะครับเซ็นเซอร์ปรับในส่วนของเขาเรียกว่าอะไรนะ เรดาร์ประมาณนี้นะก็คือจะมีบ่งบอกไว้อยู่เอาเป็นว่ามองเขาเป็น guideline นะครับแต่จริงหลักแล้วมองเป็นกระจกข้างดีกว่านะส่วนด้านท้ายเนี่ยเราก็ดูได้แค่ว่าโอเคไหมนะครับในส่วนของการถอยไปเราจะชนใครหรือเปล่านะครับชนรถชนอะไรไหมอ่ะอันนี้ก็เป็น guideline นะครับในส่วนของแผงแอร์แบบนี้นะผมว่าเขาทำออกมาสวยนะถือว่าสปอร์ตเลยนะครับแผงตรงนี้ก็จะเป็นลายแบบพรีเมียมค่อนข้างจะพรีเมียมเลยเป็นลายไม้นะครับสวยๆนะครับแล้วก็ด้านบนนะครับก็เปิดปิดไฟตรงนี้นะเป็นโฉมปี 2021 จดทะเบียน 22 นะครับถือว่าโอเคเลยผมว่าสาวๆขับเนาะ ถือว่าโอเคนะครับแล้วก็ เปิดมาก็มีไฟตรงนี้มาให้ด้วยถือว่าดีนะครับสองฝั่งหรือเปล่าลองเปิดดูซิ มีไฟเหมือนกันนะครับสองฝั่งเลย นะถือว่าโอเคนะครับภายในสะอาดนะครับแล้วก็นี่เดี๋ยวผม ให้ดูสำเนา รถนะครับเป็นปี 2021 นั่นเองนะครับสำหรับทะเบียนนี้นะครับ Mazda CX-5 นะครับ 2.0 นะคันนี้เป็น 2.0S นะครับรุ่น S นะครับ ลำดับนะครับก็คือจะเป็นบริษัทอาคเนลำดับแรกเลยนะครับชื่อลูกค้าต่อไปก็เป็นชื่อของพี่ลูกค้าที่ซื้อรถคันนี้นะครับแผงคอนโซลนะครับบุหนังมาถือว่าค่อนข้างดูดีนะครับผมใส่เกียร์ P ไว้ก่อนเกือบไปแล้ว <laughs> นะครับ พวงมาลัยได้มาเป็นแบบ multifunction นะครับภายในถือว่า นะรถครอบครัวกว้างขวางเลยทีเดียวนะครับนั่งน่าจะสบายนะครับพาครอบครัวไปเที่ยวนะครับถือว่าโอเคนะดีเลยนะครับเบรกมือใส่ไว้หน่อยเป็นเบรกมือไฟฟ้านั่นเองนะครับถือว่าโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูผู้โดยสารตอนท้ายกันว่าผู้โดยสารตอนท้ายเป็นยังไงบ้างนะครับในส่วนของ CX-5 คันนี้เปิดประตูออกมานะครับ Headroom Legroom เดี๋ยวผมลองดูซิ โอ้สบายนะ เหลือเยอะๆเลยครับ Legroom นะ กว้างเลยครับแล้วก็ Headroom ก็โอ้โหเพียบนะครับนั่งสบายในส่วนของด้านข้างเนี่ยจะมีที่เท้าแขนนะครับกับช่องใส่แก้วน้ำมาให้ด้วยแล้วก็เพิ่มเติมเปิดมานิดนึงนะครับสามารถที่จะวางของวางโทรศัพท์แล้วก็ชาร์จนะครับมี USB ชาร์จตรงนี้ได้ช่องหนึ่งด้วยนะโอเคเลยวางโทรศัพท์ได้นะโอเคครับ ใส่แก้วน้ำนะครับแล้วก็มีแอร์เพิ่มมาให้2ช่องมีช่องเก็บเอกสารนะถือว่าดีนะครับแผงประตูด้านข้างนะครับมีที่ใส่แก้วน้ำนะครับ วัสดุทำออกมาค่อนข้างพรีเมียมนะครับได้เป็นเบาะหนังด้านท้ายเนี่ยผมว่านั่งสบายเลยนะนั่งค่อนข้างสบายสำหรับ รถครอบครัวอเนกประสงค์พอสมควรนะหรือเราจะใส่ของจากด้านท้ายได้ ด้วยก็ได้นะถือว่าโอเคนะครับสำหรับคันนี้นะครับ Mazda CX-5 เป็นโฉมปี 2021 จดทะเบียนปี 2022 นั่นเองนะครับโดยรวมแล้วสวยด้านท้ายพาดูแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตพาดูในส่วนของ ฝากระโปรงด้านหน้ากันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างผมขออนุญาตดับเครื่องก่อน นะครับ สวยสวยลงตัวเลยครับสำหรับ ลูกค้าหารถใช้งานนะครับที่ไว้สำหรับครอบครัวนะครับคันใหญ่ๆนิดนึงนะนั่งสบายๆกันไปกับครอบครัวไปต่างจังหวัดเป็นเครื่องยนต์แบบ 2.0 ลิตรนั่นเองนะครับ ขออนุญาตเปิดโอ้เปิดยากพอสมควรได้แล้วโอเคในส่วนของห้องเครื่องนะครับ ฝากระโปรงนะครับฝาน็อต เดิมๆนะครับไม่มีตำหนิมานะครับแล้วก็ ด้านหน้านะครับ ไม่มีชนไม่มีตำหนิอะไรมานะ ถือว่าโอเคนะครับด้านหน้าโอเคเลยนะครับหม้อน้ำเครื่องยนต์แห้งๆนะครับไม่มีรั่วไม่มีซึมแน่นอนนะครับเครื่องยนต์ใหม่กริบใสสะอาดเลยนะครับในส่วนของเบ้าโช้คนะครับเห็นรอยตำหนิเม็ดอาร์คไหมเอ่ยนะมีเหมือนเดิมนะครับตรงเบ้าโช้คทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับรถคันนี้เดิมๆโรงงานนะครับ รถเดิมโรงงานครับสภาพโดยรวมสวยมีเซ็นเซอร์มาแล้วรอบคันนะถือว่า ค่อนข้างโอเคนะใครหารถไซส์ครอบครัว ใหญ่ๆแบบนี้ไว้ใช้งาน 872,000 บาทเท่านั้นนะครับ ซื้อเงินสดไม่เก็บแหวนแล้วจัดไฟแนนซ์จัดได้สูงสุดถึง84 งวดนะครับตรงนี้ก็มีเซ็นเซอร์หน้าหลังครบเลยทีเดียว นะใครหาอยู่ใช้งานนะครับ ยางแบบสภาพดีๆ ไมล์20,000 กว่ากิโลเองนะครับ ได้ยางเป็น Continental ด้วยนะครับ ใครหาอยู่ก็สนใจไงติดต่อทักทายได้เบอร์โทรผมด้านล่างนี้นะครับ 0834402297 หรือว่าพี่ลูกค้าจะ add ไลน์เพิ่มเติม โทรหาส่วนตัวเบอร์นี้ก็ได้นะครับ หรือว่า add ไลน์มาขอ location สถานที่นะครับ ตรงนี้รถจอดอยู่ตรงสาขาเทพารักษ์นะครับ ในโกดังเนี่ยก็จะมีรถค่อนข้างเยอะมีเจ้าหน้าที่น้องๆ คอยทำความสะอาดรถให้อยู่นะครับ หาคันไหนหาแบบไหนชอบรุ่นไหนนะครับ เข้ามาชมมาเลือกมาดูก่อนได้ หรือใครมอง CX-5 ไว้เล็ง CX-5 ไว้เข้ามาดูได้นะครับ เพราะว่ารถสวยจริงๆนะ น้องๆ ป้ายแดงเลย ไมล์20,000 กว่ากิโลคิดซะว่าเป็นรถ test ได้ละกันนะครับ รถคันนี้เป็นรถหน่วยงานปลดระวางกลับมานะครับ เป็นรถหมดสัญญา ก็สนใจไงก็ติดต่อทักทายได้เบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับ ซื้อเงินสดไม่เก็บ VAT แล้วจัดไฟแนนซ์จัดได้สูงสุดถึง 84 งวดนะครับ ไม่ว่าพี่ลูกค้าจะทำอาชีพอะไรนะครับ เป็นพนักงานประจำข้าราชการนะครับ ครูทหารตำรวจนะครับ หรืออาชีพอื่นๆนะครับ ติดต่อทักทายได้นะ สอบถามเพิ่มเติมกันก่อนว่า เอ๊ะเครดิตแบบผมออกรถได้ไหมรายได้แบบผมออกรถได้ไหมจะดาวน์ได้หรือเปล่า แต่จริงๆ แล้วสามารถทำฟรีดาวน์ได้นะสนใจติดต่อทักทายได้นะครับ ยังไงวันนี้ฝากไว้ด้วย Mazda CX-5 2.0S โฉมปี 2021 จดทะเบียนปี 22 นะครับ สนใจก็ติดต่อทักทายได้ ยังไงวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ